ในโลกที่เราออนไลน์กันตลอดเวลา ความสัมพันธ์กับผู้อื่นยิ่งสำคัญกว่าที่เคย ไม่ว่าจะเป็นการผูกมิตรกับเพื่อน การประสบความสำเร็จในที่ทำงาน หรือการมีชีวิตที่มีความสุขล้วนขึ้นอยู่กับความสามารถของเราในการเชื่อมต่อกับผู้คนรอบข้าง ผู้คนรอบข้าง และเนื่องจากทุกคนต่างสื่อสารกัน การสื่อสารอย่างถูกต้องจึงเป็นสิ่งสำคัญ การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ความเข้าใจซึ่งกันและกัน และความสามารถในการสร้างสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น สามารถเปิดประตูสู่โอกาสมากมาย เราขอแนะนำหนังสือคลาสสิกเล่มหนึ่ง ชื่อว่า How to Win Friends and Influence People หรือวิธีชนะมิตรและจูงใจคน เขียนโดยเดล คาร์เนกีหนังสือเล่มนี้ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกมียอดขายมากกว่า สามสิบ ล้านเล่มทั่วโลก หนังสือเล่มนี้อัดแน่นไปด้วยคำแนะนำอันทรงคุณค่า ซึ่งยังทันสมัยและสามารถช่วยให้เราประสบความสำเร็จทั้งในชีวิตส่วนตัวและหน้าที่การงาน หนังสือ วิธีชนะมิตรและจูงใจคน ไม่ใช่แค่หนังสือธรรมดา แต่เป็นเสมือนแนวทางในการสร้างสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นและการอยู่ร่วมกับผู้อื่น อย่างราบรื่น เดล คาร์เนกีไม่ได้สอนให้เราไปควบคุมหรือเอาเปรียบใคร แต่เขาช่วยให้เราเข้าใจถึงความต้องการขั้นพื้นฐานของมนุษย์ นั่นคือการได้รับฟังถูกเข้าใจและรู้สึกมีคุณค่า แม้ว่าหนังสือเล่มนี้จะถูกเขียนขึ้นมานานแล้ว แต่ด้วยเนื้อหาที่เรียบง่ายและนำไปใช้ได้จริง จึงทำให้ยังคงทันสมัยอยู่เสมอ คาร์เนกีได้ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์และเข้าใจง่าย ซึ่งทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ประกอบอาชีพอะไร หรือมีนิสัยคอแบบไหน ความสำเร็จจริงๆแล้วคืออะไรกันนะ แค่เงินทองและความร่ำรวยอย่างเดียวหรือเปล่า หนังสือ How to Win Friends and Influence People สอนให้เรารู้ว่าความสำเร็จมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลย ความสำเร็จที่แท้จริงเกิดจากการสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง การช่วยเหลือ เกื้อกูล แบ่งปันความรัก และความเข้าใจการเรียนรู้ที่จะสร้างสัมพันธ์ที่ดี ไม่ใช่แค่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น แต่ยังส่งผลดีต่อทุกคนที่เราพบเจอในชีวิตด้วย ที่ดีสู่สังคมรอบข้าง ผ่านความเมตตาความเข้าอก เข้าใจ และความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เราจะมาเจาะลึกหลักการของเดล คาร์เนกีพร้อมตัวอย่างให้เห็นภาพ เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง และสร้างชีวิตที่มั่งคั่งและมีความหมายกันเถอะ ลองนึกภาพดูสิครับ คุณเดินเข้าไปในห้องที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดเสียงวิจารณ์ดังอยู่ทั่วห้องทุกย่างก้าวของคุณ ถูกจับตามองทุกคำพูดของคุณ ถูกตัดสิน นี่แหละครับ ความจริงที่น่าสราเมื่อคำวิจารณ์กลายเป็นภาษาหลักที่ทุกคนใช้สื่อสารกันเดล คาร์เนกีเคยกล่าวไว้ว่าคำวิจารณ์ไม่เพียงแต่ไม่มีประโยชน์ แต่ยังก่อให้เกิดความเสียหายอีกด้วย ทำไมคำวิจารณ์ถึงส่งผลร้ายได้ขนาดนั้นล่ะครับ เพราะมันทำให้เรารู้สึกถูกจู่โจม และเราก็อยากจะปกป้องตัวเอง เมื่อถูกวิจารณ์ เรามักจะตอบโต้ด้วยการแก้ตัวหรือโต้แย้ง กลับไปแทนที่จะวิจารณ์ ลองให้กำลังใจและเข้าใจกัน ซึ่งจะสร้างบรรยากาศที่ดี สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ต่อทุกคน เวลาเราคิดถึงความสัมพันธ์กับคนอื่น เราควรจะนึกถึงการไม่ตัดสินพวกเขา มันง่ายที่จะวิจารณ์ตัดสินหรือกล่าวโทษคนอื่น แต่วิธีนี้ไม่ได้ช่วยใครเลย คุณคาร์เนกีสอนให้เราพยายามทำความเข้าใจแทนที่จะตัดสินเมื่อเราพยายามเข้าใจว่าทำไมคนเราถึงทำแบบนั้น เราก็จะเปิดใจ รับเห็นความเห็นอกเห็นใจ และความเข้าใจมากขึ้น นั่นไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมรับความผิดพลาด หรือเพิกเฉยต่อพฤติกรรมที่ไม่ดี มันหมายถึงการที่เราควรพยายามทำความเข้าใจบริบทระบุต้นตอของปัญหา และรับฟังด้วยความเข้าใจ แม้ว่าคำวิจารณ์จะมีความสำคัญ แต่มีสิ่งที่ทรงพลังยิ่งกว่านั้น ในการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก นั่นคือการชื่นชม เมื่อเราแสดงความชื่นชมอย่างจริงใจต่อการกระทำหรือตัวตนของใครสักคน เรากำลังทำให้พวกเขารู้สึกว่ามีคุณค่าและเป็นที่ยอมรับ คุณจำได้ไหมว่าครั้งสุดท้ายที่คุณได้ยินคำว่าขอบคุณ ที่ออกมาจากใจจริงๆคือ เมื่อไหร่มีใครเคยเห็นคุณค่าในความพยายามหรือสิ่งที่คุณทำบ้างหรือเปล่า ตอนนั้นคุณรู้สึกอย่างไร คุณรู้สึกมั่นใจ มีแรงบันดาลใจ หรือรู้สึกผูกพันกับบุคคลนั้นมากขึ้นหรือไม่ การกระทำงามง่ายๆเช่น การกล่าว กล่าว ขอบคุณ เอ จริงใจ การใส่ใจในสิ่งดีๆ และการแสดงความกตัญญูต่อคนรอบข้าง ล้วนสร้างความแตกต่างอย่างมากได้ เมื่อผู้คนรู้สึกว่าตนเองได้รับการชื่นชม พวกเขามักจะมีแรงจูงใจมากขึ้น กล้าที่จะเผชิญกับความท้าทาย และทำงานด้วยความกระตือรือร้นมากขึ้น เมื่อเราละทิ้งการวิพากษ์วิจารณ์ พยายามทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน และแสดงความชื่นชมอย่างจริงใจ เราก็จะสามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีและให้กำลังใจซึ่งกันและกันได้ สภาพแวดล้อมที่เราสามารถเติบโตและเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดได้ ลองนึกภาพสภาพแวดล้อมที่ดีนี้เป็นเหมือนพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งความสัมพันธ์ของเราสามารถเบ่งบานได้เมื่อเราปล่อยวางการวิจารณ์และความรู้สึกด้านลบ การให้กำลังใจ ความเคารพและน้ำใจ นักกีฬาก็จะเริ่มงอกงาม ทุกคนจะรู้สึกดีเมื่อพวกเขามีอิสระที่จะพูดแบ่งปันความคิดเห็นและช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้เติบโต สภาพแวดล้อมที่ดี ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเห็นด้วยกับทุกสิ่งหรือไม่ สี่สิ่งสำคัญคือการปลูกฝังวัฒนธรรม แห่งความเข้าใจ เห็นอกเห็นใจและและสนับสนุนซึ่งกันและกันมาสร้างสถานที่ที่ทุกคนรู้สึกเคารพให้เกียรติและได้รับการสนับสนุน เราทุกคนต่างก็อยากเป็นที่รัก เราอยากมีเพื่อน อยากรู้สึกว่าตัวเองมีค่า และเป็นที่ยอมรับในแบบที่เราเป็น นั่นเป็นเหตุผลที่เราพยายามสร้างมิตรภาพและความสัมพันธ์ใหม่ๆอยู่เสมอ ไม่ว่าจะชีวิตส่วนตัวหรือที่ทำงาน เราต้องการรู้สึกถึงความเป็นส่วนหนึ่งเดล คาร์เนกีเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี และได้เขียนไว้ในหนังสือเล่มดังของเขาที่ชื่อว่า How to Win Friends and Influence People หรือวิธีชนะมิตรและจูงใจคน เขารู้ดีว่าเราไม่สามารถซื้อมิตรภาพด้วยคำเยินยอหรือการเสแสร้ง มิตรภาพที่แท้จริงเกิดจากความเอาใจ ความเคารพ และความสนใจในตัวผู้อื่นอย่างจริงใจ อยากมีเพื่อนเยอะๆไหมครับ ง่ายมากๆเลย แค่เรา เป็นคนจริงใจและสนใจในตัวเขา เท่านี้ก็ได้ผลแล้วล่ะ ทุกวันนี้คนเราชอบพูดแต่เรื่องของตัวเอง แต่ถ้าเราแสดงให้เห็นว่าเราใส่ใจในสิ่งที่พวกเขาพูด พวกเขาก็จะรู้สึกว่าตัวเองสำคัญ นั่นหมายความเราไม่ควรพูดแต่เรื่องของตัวเอง แต่ควรตั้งใจฟังสิ่งที่คนอื่นพูดด้วย เมื่อเราตั้งใจฟัง เราก็จะเข้าใจความคิดและความรู้สึกของพวกเขามากขึ้น ลองนึกดูสิครับ เวลาที่มีคนจำชื่อเราได้ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบหรือสนใจในสิ่งที่เราชอบ เรารู้สึกอย่างไร เรารู้สึกว่าตัวเองเป็นที่รัก และเป็นที่ชื่นชม และนั่นคือสิ่งที่จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ และสร้างมิตรภาพที่ยั่งยืนครับ ในแต่ละวันเราพบเจอผู้คนมากมาย คุณคิดว่าการจำชื่อคนอื่นสำคัญไหม เดล คาร์เนกีเคยกล่าวไว้ว่าการจดจำเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด และได้ผลมากที่สุดในการแสดงความเคารพต่อผู้อื่น คุณรู้สึกอย่างไร เมื่อมีคนจำชื่อของคุณได้ และยังเรียกชื่อของคุณถูกเมื่อพบกันอีกครั้ง แม้จะเป็นการพบกันครั้งแรก แต่กลับรู้สึกเหมือนได้รู้จักกันมานาน การจดจำชื่อของคนแสดงถึงความสนใจในตัวเขา แสดงว่าคุณให้ความสำคัญกับเขา แสดงว่าคุณกำลังใส่ใส่ใจเขาอยู่ การจดจำชื่อคนเป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนและต้องต้องใช้สมาธิ แต่มันเป็นหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารและบทสนทนาการ ฟังอย่างตั้งใจเป็นทักษะที่หายากและทรงพลังมากบ่อยครั้งที่เราคิดถึง แต่สิ่งที่เราจะพูดต่อไป มองโทรศัพท์หรือรอโอกาสที่จะพูดโดยไม่ตั้งใจ ฟังคู่สนทนาอย่างแท้จริง เดล คาร์เนกีรู้ดีว่าการฟังอย่างตั้งใจเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างสัมพันธ์และมีอิทธิพลต่อผู้อื่น ไม่ใช่แค่การได้ยินคำพูด แต่เป็นการเข้าใจความรู้สึกและความคิดเห็นของอีกฝ่าย และแสดงพวกเขารู้ว่าเราใส่ใจและให้เกียรติพวกเขาในการเป็นผู้ฟังที่ดี เราต้องปล่อยวางความคิดของตัวเอง กำจัดสิ่งรบกวนและจดจ่อกับคนที่กำลังพูดจริงๆ เมื่อเราฟังด้วยความเห็นอกเห็นใจ เรากำลังเปิดพื้นที่ให้ผู้อื่นได้แบ่งปันความคิดความรู้สึกและประสบการณ์กับเรา อย่างอีซะลองนึกดูสิครับ สมมติว่าคุณมีความคิดแผนการหรือความฝันที่คุณเชื่อมั่นจริงๆ คุณเชื่อมั่นในสิ่งนั้นอย่างสุดหัวใจ และอยากและอยากจะแบ่งปันความรู้สึกนั้นให้กับคนอื่นๆ แต่จะทำอย่างไรถึงจะโน้มน้าวใจพวกเขาได้ โดยไม่ต้องไปบังคับขู่หรือกดดัน หลักการโน้มน้าวหน้าใจของคาร์เนกี จึงเข้ามามีบทบาท เขาเชื่อว่าการโน้มน้าวใจไม่ใช่การไปบังคับให้คนอื่นทำในสิ่งที่เราต้องการ แต่คือการแสดงให้พวกเขาเห็นถึงคุณค่าและความหมายของมุมมองของเราต่างหาก กุญแจสำคัญของการโน้มน้าวใจที่ประสบความสำเร็จคือการเข้าใจว่าผู้คนมักจะเปิดรับความคิดที่สอดคล้องกับค่านิยมความเชื่อและเป้าหมายของพวกเขา มากกว่าพูดง่ายๆ ก็คือการรู้จักหาจุดร่วมสร้างสัมพันธ์และสื่อสารในในแบบที่เข้าถึงผู้ฟังของเรานั่นเอง พวกเราทุกคนชอบคิดว่าตัวเองถูกชอบปกป้องความคิดตัวเอง อธิบายและพยายามโน้มน้าวให้คนอื่นเห็นด้วย มันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ แต่เดล คาร์เนกีได้เตือนเราเกี่ยวกับการเข้าไปอยู่ในวงของการโต้เถียง โดยเฉพาะเมื่อเราพยายามโน้มน้าวใจใครสักคน เขาเชื่อว่าการโต้เถียงไม่เคยนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีเลย ในทางกลับกัน มันอาจทำให้เกิดความโกรธ ความไม่พอใจและทำลายความสัมพันธ์ได้ เมื่อเราเข้าไปสู่การโต้เถียง เรามักจะจดจ่ออยู่กับการพิสูจน์ว่าอีกฝ่ายนั้นผิด เราพยายามหาข้อบกพร่องในความคิดพวกเขา พวกเขาและใช้จุดอ่อนนั้นเพื่อให้ตัวเองชนะ แต่พฤติกรรมแบบนี้กลับสร้างกำแพงขึ้นมาระหว่างเรากับคนอื่นมันปิดกั้นเรา และทำให้เราเข้าใจกันได้ยากขึ้น การร่วมมือกันแทนที่จะโต้เถียง กันนำไปสู่ความสำเร็จและความสามัคคีที่มากขึ้น ลองมาหาจุดร่วมกันดูนะครับ การที่เราจะเข้าใจลองเริ่มจากการนานหาสิ่งที่เราเห็นพ้องต้องกันก่อน ลองคิดดูว่าคุณค่าความคิดเห็นและเป้าหมายอะไรบ้าง ที่เราเห็นตรงกัน เมื่อเรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม เราก็มักจะเปิดใจรับฟังมากขึ้น เราไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกันไปเสียทุกเรื่อง หาจุดที่ความคิดเห็นของเราบรรจบกัน แล้วเริ่มต้นจากตรงนั้น เน้นย้ำถึงสิ่งที่สำคัญสำหรับพวกเขาเป็นสะพานเชื่อมความคิดเห็นที่แตกต่าง พยายามทำความเข้าใจมุมมองและข้อกังวลของพวกเขา สร้างสะพานเชื่อมโยงระหว่างกัน สร้างความสัมพันธ์บนพื้นฐานของความเคารพและการร่วมมือกัน การนำทางด้วยคำถาม คำถามเปรียบเสมือนเครื่องมืออันทรงพลังที่ช่วยนำทางความคิดของคนอื่นไปทิศทางที่เราต้องการ แทนที่เราจะบอกพวกเขาตรงๆว่าต้องทำอะไร เราสามารถตั้งคำถามที่นำทางให้พวกเขาค้นพบคำตอบด้วยตัวเอง ลองตั้งคำถามที่กระตุ้นให้พวกเขาใช้ความคิด แทนที่จะยัดเยียดความคิดเห็นของเรา ลองตั้งคำถามปลายเปิดที่ช่วยให้พวกเขา ค้นพบคำตอบด้วยตัวเอง ตัวอย่าง เช่นเราอาจถามว่า คุณคิดว่าวิธีนี้มีข้อดีอย่างไรบ้าง สนับสนุนให้พวกเขาคิดวิเคราะห์และหาทางออกด้วยตัวเอง นี่ไม่ได้หมายความว่าเรากำลังควบคุมพวกเขา แต่เรากำลังนำทางให้พวกเขาเข้าใจมากขึ้น เราสามารถสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้ ผ่านการใช้คำถาม การเป็นผู้นำที่แท้จริง ไม่ได้หมายถึงการบังคับหรือสั่งให้คนอื่นทำตามใจเรา แต่คือการร่วมกันกำหนดเป้าหมาย และร่วมมือกันเพื่อให้บรรลุผลลัพธ์ที่ดีที่สุด โดยใช้ประโยชน์จากความแตกต่าง และเติมเต็มซึ่งกันและกันในจุดแข็งของแต่ละคน ผู้นำที่แท้จริงคือผู้ที่นำช่วยเหลือและส่งเสริมผู้อื่น เพื่อให้พวกเขาสามารถพัฒนาศักยภาพของตนเองได้อย่างเต็มที่ และสร้างบรรยากาศแห่งความไว้ใจความร่วมมือและการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง คุณคาเนกี เชื่อว่าการเป็นผู้นำไม่ใช่แค่ตำแหน่ง แต่เป็นวิถีชีวิตผู้นำที่ดี ควรเป็นแบบอย่างสร้างแรงบันดาลใจ และสร้างสภาพแวดล้อมที่ทุกคนรู้สึกมีคุณค่า ได้รับความเคารพ และสามารถประสบความสำเร็จได้ กุญแจสำคัญคือการเข้าใจผู้อื่นใส่ใจพวกเขา และหวังให้พวกเขาประสบความสำเร็จ การเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพ รวมถึงความสามารถในการนำและชี้นำผู้อื่น โดยไม่ทำให้พวกเขารู้สึกแย่ สิ่งสำคัญคือต้องรักษาสมดุลระหว่างความหนักแน่น และความเห็นอกเห็นใจแก้ไขปัญหาอย่างตรงไปตรงมา แต่ด้วยความเคารพและความเข้าใจใต้ใน ตอนต่อไปเราจะมาเจาะลึกถึงหลัก แก้อ่านของคุณคาเนกีในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้คน โดยไม่ก่อให้เกิดการต่อต้าน เราจะพูดถึงวิธีการวิจารณ์อย่างสร้างสร้างสรรค์แก้ไขข้อขัดแย้ง และสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก โดยไม่ตำหนิหรือกล่าวโทษ คำชมเปรียบเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ช่วยให้คนเราเติบโตและพัฒนา ลองนึกภาพสวนที่เราปลูกต้นไม้ แต่ไม่รดน้ำไม่ดูเลย ต้นไม้จะเจริญงอกงามไหม ต้นไม้เหล่านั้นจะเติบโตเป็นดอกไม้ที่สวยงามได้หรือไม่เลย ใช่ไหมเช่นเดียวกัน กับคนเรา ถ้าไม่มีใครสนับสนุนชื่นชม หรือให้กำลังใจศักยภาพของเรา ก็ไม่สามารถเติบโตได้อย่างเต็มที่ คุณคาเนกีเชื่อว่าการชื่นชมเป็นสิ่งสำคัญมาก ในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คน และช่วยให้พวกเขาพัฒนาความสามารถของตนเอง เมื่อเราชื่นชมความสำเร็จยินดีกับความก้าวหน้า และขอบคุณในความพยายามของผู้อื่น พวกเขาก็จะเบ่งบานเหมือนดอกไม้ ที่ได้รับการรดน้ำอย่างดี การชื่นชมไม่ได้หมายถึงการโกหก หรือพูดเกินจริง เราควรเน้นไปความพยายามความก้าวหน้าและข้อดีของพวกเขา และใช้คำพูดที่จริงใจเช่น เยี่ยมมาก หรือขอบคุณ สิ่งสำคัญคือต้องอธิบายอย่างชัดเจนว่าพวกเขาทำอะไรได้ดี และผลลัพธ์ที่ดีนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร การชื่นชมอย่างจริงใจเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่าย เมื่อเราได้รับคำชม เรารู้สึกมีแรงจูงใจที่จะทำงานและบรรลุผลลัพธ์ที่ดี เราจะกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆเรียนรู้ และมีส่วนร่วมในความสำเร็จของทีมและองค์กรมากขึ้น คำวิจารณ์ก็เหมือนมีดผ่าตัดที่ศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญต้องใช้ด้วยความระมัดระวังอย่างสูง เช่นเดียวกับการใช้มีดผ่าตัดอย่างนุ่มนวล เราควรระมัดระวังคำพูดเมื่อต้องวิจารณ์ผู้อื่น คำพูดที่ไม่คิดอาจทำร้ายจิตใจและทำลายมิตรภาพได้ คำวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์คือคำวิจารณ์ที่เปี่ยมไปด้วยความเข้าใจใจ โดยมีเป้าหมายเพื่อช่วยให้เกิดการปรับปรุงเดล คาร์เนกี เชื่อว่าทุกคำวิจารณ์ควรควบคู่ไปกับการชื่นชมและให้กำลังใจเมื่อเราชื่นชมในจุดแข็งของผู้อื่น พวกเขาจะเปิดใจรับฟังข้อเสนอแนะของเรามากขึ้น หัวใจสำคัญคือการมุ่งเน้นไปที่การกระทำไม่ใช่ตัวบุคคล มองคำวิจารณ์เป็นโอกาสในการเรียนรู้ เติบโต และพัฒนาตนเอง เมื่อเราวิจารณ์ด้วยความเมตตาและให้เกียรติคำวิจารณ์จะแปรเปลี่ยนเป็นพลังแห่งความดี มาส่งเสริมการเติบโตและหลีกเลี่ยงการสร้างความไม่พอใจกันเถอะครับ การเป็นผู้นำหมายถึงการสร้างสภาพแวดล้อมที่ที่ผู้คนสามารถเติบโตและมุ่งมั่นเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดได้ มาสร้างวัฒนธรรมที่สนับสนุนการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และมองข้อผิดพลาดเป็นโอกาสในการเรียนรู้กันเถอะครับ ผู้นำที่แท้จริงจะสนับสนุนการเติบโต และหลีกเลี่ยงการกระตุ้นให้เกิดความคับข้องใจ ผู้คนจะเปิดใจฟังข้อเสนอแนะมากขึ้น เมื่อพวกเขารู้สึกว่าตนเองได้รับความเคารพและการสนับสนุนบันทึกจัดหาข้อเสนอแนะ ที่สร้างสรรค์และโอกาสในการพัฒนาตนเองให้กับพวกเขาอย่างสม่ำเสมอ ส่งเสริมให้พวกเขาก้าวข้ามขีดจำกัดตนเองและมองว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ เพราะแม่แม่แต่กาลิโลกาลิเลอีก็เปลี่ยนมุมมองต่อจักรวาลได้ จากความผิดพลาดของเขามาสร้างวัฒนธรรมแห่งการเติบโต การร่วมมือและการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องไปด้วยกันครับ นี่คือข้อพิสูจน์ของมิตรภาพคำสอนของเดล คาร์เนกีไม่ใช่แค่เรื่องเล่าธรรมดา แต่เป็นคำแนะนำที่ช่วยให้เราเข้าใจผู้อื่น และสร้างสัมพันธ์ที่ดีได้ ความสำเร็จที่แท้จริงเกิดจากมิตรภาพที่แข็งแกร่ง จงเห็นคุณค่าและขอบคุณในทุกความสัมพันธ์ที่เรามี หลักการของคาร์เนกี ช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างได้ การเดินทางของเรากับความรู้จากเดล คาร์เนกีใกล้จะจบลงแล้ว แต่สิ่งที่อยากให้ทุกคนจำไว้คือ มิตรภาพความสัมพันธ์ที่เราสร้าง และอิทธิพลที่เรามีต่อผู้อื่น ล้วนเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย หลักการเหล่านี้ ไม่ใช่แค่คำพูด แต่ ชีวิตที่ส่ง ความสัมพันธ์ที่ดี และมี ใจกันอย่างแท้จริง จงเปิดใจรับฟังด้วยเห็นอกเห็นใจแสดงขอบคุณ และใส่ที่อยู่ตรงหน้าอย่างจริงใจ สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ทั้งในด้านส่วนตัวและการทำงาน แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นและเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้น ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา และอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้กับคนที่คุณคิดว่าจะมีประโยชน์กับเขาด้วยนะครับนะคะ มาสร้างโลกที่เต็มไปด้วยความสัมพันธ์ที่ดีและความเข้าใจซึ่งกันและกันไปด้วยกันเถอะครับค่ะ กดไลค์กดติดตามและแชร์เลย